การกินอาหารได้อย่างหลากหลายและครบถ้วนทำให้ได้รับสารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์ตามที่ร่างกายต้องการนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ดังนั้นการตรวจสุขภาพช่องปากจึงจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับผู้สูงวัยและหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพในช่องปาก กรุงเทพมหานคร โดยสำนักอนามัย ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข มูลนิธิทันตนวัตกรรม ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต 13 กรุงเทพมหานคร ได้ร่วมจัดกิจกรรม เดือนแห่งการรณรงค์ตรวจสุขภาพช่องปาก ให้กับผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้ได้รับการดูแลสุขภาพช่องปาก อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ด้วยสิทธิประโยชน์ บริการทันตกรรมด้านการส่งเสริม และป้องกัน ภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
โครงการในวันนี้ก็เป็นโครงการที่กระตุ้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนะคะ โดยจัดบริการการตรวจกลุ่มเป้าหมายหลักๆ 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นกลุ่มหญิงมีครรภ์ค่ะ เนื่องจากในวัยตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีการทานบ่อย แล้วก็มีในเรื่องของเหงือกอักเสบเนื่องจากเกิดการอาเจียนหรือแพ้ท้องนะคะ แล้วก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำให้เด็กที่เกิดออกมาเนี่ยมีสุขภาพฟันที่ดีด้วยนั้นเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลยทีเดียวที่เราจะต้องให้มีการดูแลแล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการทำฟันนะคะ ส่วนผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ ที่สะสมโรคทางช่องปากเนี่ยมาค่อนข้างยาวนาน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสูญเสียฟัน ซึ่งจะต้องได้รับการบริการใส่ฟันเทียมทำให้มีภาวะโภชนาการที่ดี การสื่อสารพูดคุย ผู้สูงอายุเนี่ยมีการใช้ชีวิตได้ดีและมีคุณภาพชีวิตได้ดีอะค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทางผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์เองนะคะ ในการที่เข้ามาร่วมในการตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปากนะคะ ซึ่งจะมีหลายสถานที่สถานพยาบาลหลาย ๆ แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อที่จะได้รับการตรวจ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านมีประเด็นทางด้านการรักษาทางด้านสุขภาพช่องปาก ก็จะได้รับการส่งต่อประสานส่งต่อออกไปในการที่ให้ได้รับการดูแลนะคะ เพื่อให้สุขภาพที่ดีค่ะ
ทั้งนี้กิจกรรมเดือนแห่งการรณรงค์ตรวจสุขภาพช่องปาก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 17 สิงหาคม 2566 สามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสังกัดกรุงเทพมหานคร ทั้ง 69 แห่ง และโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร 11 แห่ง รวมถึงคลินิกทันตกรรม 2 แห่งที่เข้าร่วม ได้แก่ บางเขนจากคลินิก เขตบางเขน เกษตรเดนทัลคลินิกทันตกรรมเขตจตุจักร
รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะที่มาให้บริการประชาชนเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะหรือจะไปทำที่สถานที่ฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่าใช้จ่ายมันสูงก็มาให้บริการอย่างนี้ก็ดีมากค่ะ